ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะอันนี้สำหรับใครที่ชอบตัดผมนะคะแล้วก็อยากจะประหยัดงบประมาณในการตัดแต่ละทีนึงเนี่ยตัดหนึ่งครั้งได้ฟรีอีกสองครั้งนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านตัดผมเชียงใหม่ไอเดียเก๋นะคะให้โปรโมชั่นออกมาค่ะเรียกลูกค้าเรียกเรตติ้งนะคะตัดผมหนึ่งครั้งฟรีอีกสองครั้งลูกค้าสามารถมาตัดได้อีกตลอดทั้งเดือนค่ะ สำหรับเจ้าของร้านคนนี้นะคะเขาบอกว่าแนวคิดนี้เนี่ยมาจากการที่อยากจะมีช่างแต่งผมประจำตัวที่สามารถปรับเปลี่ยนทรงผมได้ตลอดค่ะโดยจ่ายค่าตัดผมครั้งแรกในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะโดยจะนัดแล้วก็เตือนลูกค้าเข้ามาตกแต่งผมค่ะผ่านโปรแกรม ไลน์ โอ้โหไฮเทคมากเลยนะคะใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ค่ะซึ่งก็จะได้บันทึกข้อมูลของลูกค้าแต่ละคนไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์หลังจากนั้นค่ะก็จะส่งข้อความแจ้งเตือนลูกค้านะคะให้เข้ามาตัดผมที่เหลืออีกสองครั้งก็คือครั้งแรกไปจ่ายเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแลกไลน์กันค่ะพอถึงเวลาเนี่ยก็จะเตือนลูกค้าไปว่าถึงเวลาแล้วนะมาตัดผมได้แล้วอีกสองครั้งที่เหลือนะคะจนครบโปรโมชั่นตามเดือนนั้นๆค่ะโดยร้านดังกล่าวที่พูดกันไปนะคะก็คือร้านที่ชื่อว่า โซรอน แฮร์แคร์ ค่ะก็อยู่ที่เลขที่ หนึ่งทับห้า ถนนเจริญประเทศนี่เองนะคะซอยสิบสองตำบลช้างคลานอำเภอเมืองค่ะเจ้าของก็คือนายคุณวุฒิพุทธเจริญนะคะก็เป็นสถาปนิกค่ะที่ผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมแล้วก็ดูแลทรงผมนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าตัวก็บอกว่าไปเรียนตัดผมมาจากสถาบันชื่อดังหลายสำนักด้วยกันก่อนที่จะตกแต่งนะคะห้องแถวของตัวเองเนี่ยให้มาเป็นร้านตัดผมหรือว่า barber แบบนี้นะคะเพื่อที่จะมาดูแลเรื่องทรงผมให้กับลูกค้าค่ะซึ่งร้าน โซรอน แฮร์แคร์ ก็ไม่ใช่ barber ทั่วไปนะคะเขาบอกเพราะว่าเป็น barber เนี่ย ก็แค่การตัดผมเท่านั้นแหละแต่ว่า hair care เนี่ยเป็นถึงการดูแลทรงผมของท่านชายท่านสุภาพบุรุษให้ดูดีนะคะในรูปทรงเดิมได้ทั้งเดือนโดยจ่ายค่าบริการเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัดได้สามครั้งนะคะเรียกว่าตัดหนึ่งฟรีอีกสองส่วนลูกค้าทั่วไปที่ไม่ค่อยมีเวลามาตกแต่งทรงผมบ่อยๆเนี่ยต้องการตัดผมให้สั้นทางร้านก็มีบริการเพียงหัวละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะขณะที่ลูกค้านะคะเป็นนักเรียนอยากตัดผมตามทรงทั่วไปก็จะมีอีกราคาหนึ่งนะคะเรียกว่ามีการจัดเรทราคาหลายแบบนะคะนักเรียนนักศึกษาก็ สี่สิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะซึ่งเจ้าตัวนะคะก็บอกว่าหลังจากเปิดร้านมาได้เกือบสองเดือนเนี่ยก็มีลูกค้าเข้ามาตัดผมรูปแบบลูกค้าประจำหรือว่าแบบ hair care ทั้งหมดแล้วตอนนี้มีถึงยี่สิบรายนะคะโดยก็จะมีวิธีการนัดค่ะแล้วก็แจ้งเตือนลูกค้าเข้ามาตกแต่งผ่านโปรแกรม ไลน์ อย่างที่บอกไปแล้วก็จะมีการบันทึกข้อมูลของลูกค้าแต่ละคนไว้นะคะไม่สับสนอย่างแน่นอนบันทึกลงไปในระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็มีการถ่ายรูปเก็บไว้รวมไปถึงทรงผมที่ได้มาตัดผมครั้งล่าสุดค่ะโดยระยะเวลาที่จะแจ้งเตือนนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสิบวันค่ะหลังจากนั้นก็จะส่งข้อความแจ้งเตือนให้ลูกค้าเข้ามาตัดผมอีกสองครั้งที่เหลือจนครบตามโปรโมชั่นในเดือนนั้นๆนะคะโอ้โหก็เรียกว่า เป็นหนึ่งโปรโมชั่นที่เอาใจลูกค้ากันมากๆเลยนะคะ ทางด้านของนายชาริฟเอ็มวัฒนาเองค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในลูกค้าประจำนะคะของ โซรอน แฮร์แคร์ เนี่ยก็เปิดเผยว่ามาตัดผมที่นี่นะคะ เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ ส่วนตัวนั้นก็ชอบคอนเซปต์ของร้านตัดผมนี้นะคะ เนื่องจากว่าไม่ชอบตัดผมสั้นค่ะ ซึ่งหากตัดเหลือยาวก็จะมีผมที่ยาวไวขึ้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาเป็นลูกค้าร้านนี้ ประกอบกับชอบตรงที่ว่าหากตัดไปแล้วเนี่ยอยากจะแก้ทรงใหม่ ก็สามารถมาตัดแต่งทรงผมได้อีกนะคะ ที่สำคัญอย่างที่บอกเลยราคาถูกนะคะ เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็จะมีคนมาดูแลทรงผมให้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปใช้บริการกันได้นะคะ หรือว่าโทรไปสอบถามจองคิวกันก่อนได้ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะแล้ว อย่างที่บอกไปมีลูกค้าประจำถึง ยี่สิบ คนนะคะ ลองโทรไปสอบถามคิวกันก่อนได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม เจ็ด สอง เจ็ด สอง ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆนะคะ ที่ก็เรียกได้ว่ากระตุ้นเรตติ้งร้านทำผมที่ไม่ใช่เฉพาะ barber อย่างเดียวก็ถือว่าเป็น hair care กันด้วยนะคะ สุภาพบุรุษคนไหนสนใจก็ลองไปกันได้นะคะ